ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะเนี่ยก็จะมาแชร์เมนูนมหมีอร่อยๆนะคะ ดีมาก <laughs> เชื่อว่านะคะด้วยอัตราส่วนแบบนี้ น่าจะชอบค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะเนี่ยก็จะมาแชร์เมนูนมหมีอร่อยๆนะคะแล้วก็เป็นเมนูที่ง่ายมากๆเลยค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาค่ะเนี่ยก็ไปแชร์เป็นเมนูที่เรียกว่าผสมนู่นผสมนี่นะคะวันนี้ค่ะหลายๆคนถามมาว่าแล้วถ้าเราอยากจะได้เมนูนมหมีเย็นที่แบบธรรมดาธรรมดาค่ะแต่ว่ามีความหวานมันนะคะ ชงง่ายๆเราจะทำแบบไหนนะคะวันนี้ค่ะเน่ก็เลยมาแชร์ให้ค่ะเอาเป็นสูตรนมหมีเย็นนี่แหละค่ะที่มีความหวานมันอร่อยๆแล้วก็ชงง่ายๆเลยนะคะวันนี้เรามาแชร์กัน2สูตร2แก้วเหมือนเดิมนะคะ16ออนซ์กับ22ออนซ์ค่ะนมหมีเย็นวันนี้ค่ะเน่มีตัวช่วยแค่ตัวเดียวเองนะคะก็คือตัวนมผสมหรือว่า B&F creamer ตัวนี้นะคะเพราะว่าเขาผสมนมข้นหวานข้นจืดและถ้าหากว่าร้านไหนหรือว่าถ้าที่บ้านไหนไม่ได้ใช้ก็เป็นนมข้นหวานข้นจืดนี่แหละค่ะนะคะเป็นนมผสมทั่วๆไปเลยข้นหวาน2กระป๋องข้นจืด1กระป๋องนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเน่จะใช้เนี่ยนม1กล่องนะคะซึ่งใน1กล่องเนี่ยเขาก็จะมีปริมาณอยู่140 ml นะคะก็คือเรียกว่าเกือบๆ5ออนซ์แหละเราก็จะมาทำเป็นสูตร 96 กับ 22 กันนะคะสำหรับสูตร 96 ออนซ์ค่ะทำง่ายๆเลยก็คือนมหมี1กระป๋องนี่แหละค่ะนี่ก็จะมาเทเลยนะคะ เวลาที่เราจะทำทานที่บ้านค่ะหรือว่าทำขายนะคะนมหมี1กระป๋อง ใส่ไปให้หมดเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็ใส่นมผสมนะคะ B&F เนี่ยนมผสมเราจะใส่ที่1ออนซ์ครึ่งค่ะอันนี้ก็ใส่เลยนะคะ1ออนซ์ครึ่งนี่ค่ะ อันนี้คือสูตรหวานมันเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้หวานมากหวานน้อยก็ปรับสูตรได้เลยนะคะอันนี้เน่ทดลองมาแล้วค่ะหวานมันอร่อยเลยเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็เติมน้ำแข็งได้เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะได้มาละเป็นนมหมีเย็นแก้ว16ออนซ์นะคะง่ายมากๆเลยเนาะ ถ้ามาเป็นแก้ว22ออนซ์กันบ้างค่ะสำหรับสูตร22ออนซ์นะคะเราก็ยังใช้นมหมีแค่กระป๋องเดียวเหมือนเดิมค่ะนี่ก็ใส่ไปเลยนะคะนมหมี ประมาณ140 ml ค่ะเสร็จแล้วนมผสมค่ะเราจะใส่มาที่2ออนซ์นะคะ ก็คือเพราะว่าเดี๋ยวน้ำแข็งเขาเยอะขึ้นเราก็เลยต้องเพิ่มความหวานมันมากขึ้นนะคะนี่ก็ใส่มาเลยค่ะ2ออนซ์อันนี้ประมาณ1ออนซ์ แล้วก็อีก1ออนซ์นะคะแค่นี้เองค่ะ ง่ายไหมคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็เติมน้ำแข็งได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กับแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์นะคะ 22 ออนซ์ก็จะมีความแบบขาดๆนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ถือว่ารับได้เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตร 16 ออนซ์กับ 22 ออนซ์นะคะ ถ้าถามว่าต้นทุนเนี่ยแต่ละแก้วเท่าไหร่ นมหมีเนี่ยเน่ตีให้ว่ากระป๋องละ 10 บาทละกันเอาตัวเลขกลมๆนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะได้แพงกว่านี้นิดหน่อยหรือถูกกว่านี้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็นมผสมค่ะ นมผสมเนี่ยต่อ 1 ออนซ์นะคะ ก็คือจะอยู่ที่ 2 บาท เพราะฉะนั้นแก้ว 16 ออนซ์เนี่ยเน่ใช้ออนซ์ครึ่งก็คือ 3 บาท เท่ากับแก้วนี้ 13 บาทนะคะ แล้วก็น้ำแข็งกับแก้วค่ะ แล้วก็ส่วนแก้วนี้เราใช้นมผสม 2 ออนซ์นั่นหมายความว่าแก้วนี้ 14 บาทนะคะ ต้นทุนค่ะ แล้วก็บวกน้ำแข็งแล้วก็แก้ว ซึ่งแต่ละคนก็จะมีราคาแก้วไม่เท่ากันเนาะ อันนี้เนี่ยก็มาแชร์ให้ว่าอันนี้ค่ะก็คือราคาต้นทุนของนมตราหมีกับนมผสมของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่าสูตรนี้เนี่ยได้ความหวานมันเป็นยังไงบ้างมาชิมกัน เดี๋ยวเรามาชิมแก้ว 16 ออนซ์กันก่อนนะคะ หวานมันโอเคไหม ดีมาก <laughs> จริงๆอันนี้ก็คือแบบคือเรียกว่าคือความเสน่ห์ของนมตราหมีเนี่ยก็คือว่าเขาจะมีความกลิ่นนมแบบ คือเฉพาะตัวของเขาอะค่ะ แล้วอันเนี้ยด้วยสูตรเนี้ยค่ะ ก็คือหวานมันกำลังโอเคเลยนะคะ ไม่ได้แบบหวานเจี๊ยบเกินไปหรือว่าไม่ได้แบบหวานน้อยจืดอะไรอย่างเงี้ย อร่อยเลยอะ แก้ว 22 ออนซ์ต้องบอกว่า คือเราเพิ่มแค่นมผสมค่ะ เชื่อว่านะคะ ด้วยอัตราส่วนแบบนี้ น่าจะชอบค่ะ เห็นไหมคะว่าทำง่ายมากๆเลยนะคะ หวานมันแบบ คือกำลังดีอ่ะเนี่ยว่ามันเหมือนเราดื่มได้เรื่อยๆ ไม่ได้รู้สึกว่ามันหวานจัดเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ได้แบบหวานเบาๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ชื่นชอบนมตราหมีนะคะ ลองทำสูตรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เรามีแค่นมผสม B&F เนี่ยมาช่วยง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็ถ้าลองทำแล้วนะคะ ชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะคะ หรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมยินดีมากๆเลยค่ะ มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ วันนี้เราทำสูตรง่ายๆค่ะ แต่ว่าสูตรง่ายๆอย่างนี้แหละอร่อยมากๆเลย ถ้ายังไงแล้วเนี่ยถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับเมนูง่ายๆแบบนี้ละค่ะ นมตราหมีเย็นแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านที่ถามเข้ามาค่ะ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ